เย้ yo what's up bro สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Fearise อีกแล้วในการรีวิวโปรนะซึ่งคลิปนี้จะเป็นรีวิวโปรกับ Basketball Zero นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ของค่ายผมนะ ออกมาเมื่อไม่กี่ 3-4 วันก่อน bug ถึงเยอะเลย 2-3 วันแรกแต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้แก้หมดแล้วก็เลยมาทำรีวิวให้ดูเพื่อประกอบการซื้อนะ แล้วสำหรับคนไม่เคยซื้อนะครับ เดี๋ยวผมทำสอนวิธีซื้อไว้เลยตรงนี้แล้วกัน ขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เราก่อนนะ จะเห็นไกเซอร์เท่ๆตรงนี้ใครอยากได้ซื้อได้นะครับของ World Rival นะ มาตรงนี้ครับ Fearise Hub ปุ๊บคุณจะเห็นเกมมากมายนะ4-5เกม แต่วันนี้เราจะมารีวิวเป็นโปรบาสเกตบอลนะฮะ กดเข้าไปเติมเงินก่อนนะครับ วิธีเติมเงินอยู่ใต้คลิปแล้วก็สั่งซื้อ เสร็จปุ๊บกดไปดูประวัตินะ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะ เป็นโค้ด พอเข้าโค้ดปุ๊บ เข้า Discord ใต้ลิงก์นะครับ หลังจากนั้นเข้ามา redeem ตามช่องนะ แต่ละช่องก็จะมีเกมประจำของมัน เช่นช่องนี้เป็นเกมบาสเกตบอลนะ เรียบร้อยปุ๊บ get script ครับ ให้มาอย่างนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ารองรับตัว run ฟรีหลายตัวมากนะตั้งแต่สวิฟซีโนโซลาร่าแต่ว่าเดลต้าน่าจะ run ติดนะอันนี้ test กันแล้ว โอเค ทีนี้ไม่ยากครับ attach กัน run ขึ้นมาจะเห็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้น รอสักครู่มันจะกระตุกกระตุกนิดหนึ่งช่วงแรก นี่นะครับ ไปแล้วครับ framework เละจัดยังไม่เขียนเกมด้วย <laughs> ซึ่งฟังก์ชันก็จะมีดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในตัวหลักกัน ซึ่งเนี่ยผมที่ผมต้องใช้ตัวหลักที่จะอวดว่าตัวละครผมไม่ทำแต้มไปเยอะมากแค่ไหนนะครับ ผมก็อยากจะโม้ด้วยนะครับว่าสคริปต์ของเราเนี่ยใช้แล้วไม่โดนแบนแน่นอน ผมเลยใช้ใน ID หลักนะมาครับ เดี๋ยว run โปรขึ้นมาก่อน เรียบร้อย เราจะมาดูฟังก์ชัน soft ๆกันก่อนนะครับ เป็นฟังก์ชัน spin อันนี้สำหรับพวกผู้เล่นโปรเนียนก่อนนะ โปรเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาเรื่องของการโปรเนียนแล้วก็การโปรสายต่อสู้นะ แบบโปรตรงๆ แต่ว่าเราจะ soft ๆกันก่อน มาที่ auto style นะครับ style list จะมีให้เลือกนะกะจะตามพวกนี้เป็น sniper flash star หรือเป็นพวก jackpot edge นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากจะ re edge ทิ้ง edge มันค่อนข้างกากนะสำหรับในความคิดผมผมไม่ได้เป็นใจแอนผมก็จะกดใจแอนไปนะครับ แล้วก็เปิดที่ enable style spin นะครับ เห็นไหมครับ เงินจะลดลงนะ โดยที่คุณไม่ต้องเติมซื้อเกมพง game pass นู่น game pass นี่นะครับ แต่ในกรณีที่สุ่มไม่เจอมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ ซึ่งผมน่าจะเกลืออยู่ ไปแล้วแสนกู แล้วทางด้าน setting นะครับสำหรับผู้เล่นในคอมเนาะก็จะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยชอบใช้ปุ่มไหนนะ อาจจะปรับเป็น ALT ข้างซ้าย ALT ข้างขวา หรือปรับเป็น control นะ ส่วนตัวผมถนัดเป็น control นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของปรับ transparent นะแบบนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีธีมเผื่อทุกคนแบบไม่ชอบสี Fearise Hub มันส้มอมดำไม่สวยเลย ก็ตามใจชอบครับ ผมไม่ได้ชาตินิยมอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะสีนี้ก็สวยดีเหมือนกันทำมาที่ตัว Automatic นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันไก่ตันนะ เมื่อทุกคนเปิดนะครับทำการทำกลัวอัตโนมัตินะ เห็นไหม เร็วมาก นี่ ถ้าเป็นในตัวเกมจริงนะครับ มันก็จะไปวิ่งอนคนอื่นแบบไปถูๆให้ถ่ายนะ แล้วก็ทำแต้มแล้วบอลไปไหนบอลค้างกันเลยเนี่ยฮะ ชิวๆชิวๆเร็วมากนะครับ เร็วกว่า Blue Lock Rival อีกเพราะว่า scripter เขาได้พัฒนาซอฟต์แวร์นู่นนี่นั่นนิดหน่อย มันพูดยากอะเอาเก่งขึ้นแล้วกัน แล้วมาในส่วนของฟังก์ชัน Legit นะครับ Legit เป็นอะไร Legit เป็นสายของโปรเนียนนะครับ นี่เห็นไหมปุ๊บ วิ่งร้อยมันเนียนยังไง เอาวิ่งร้อยไม่เนียนไม่เป็นไร วิ่งร้อยไม่เนียน เอาเราปรับไปสักประมาณ 45 ก็ได้ 45 ก็วิ่งเร็วนะ วิ่งเร็ว ยังไม่เนียน ปรับลดอีกได้ครับ ปรับลดได้อีก 37 อ่ะ ไวพอเนียนอยู่ เห็นไหม เนียนมาก เรามีบอล ESP นะ เป็นเห็น hitbox บอลนะครับ ว่าแบบบอลตอนนี้บอลนี่อยู่ตรงไหนสำหรับคนตาถั่วนะ เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่ในอนาคตจะมีpredict บอลเหมือน BLR ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็จะมีauto block ด้วย นี่นะครับ พอเปิด speed เนี่ยวิ่งความเร็วไม่ตกเลยนะ เห็นไหมปกติเวลาถือบอลเนี่ยจะความเร็วตกเนาะแต่โอ้โหอันนี้เหมือนนักกล้ามอ่ะ เนี่ยนักกล้ามตัวจริงวิ่งเร็วมาก ถือบอล speed ไม่ตกนะครับ นี่นักบาส NBA แท้ๆเลย มีauto dribble ด้วยนะครับกับ Silent In auto dribble ก็ โดยสารภาพนะมันยังไม่เสถียรมากนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันแรกแต่ว่าผมจะพยายามปรับให้มันดีขึ้นในอนาคตนะ ก็เป็น auto dribble ธรรมดาเป็นแบบ เวลามีคนมาตีมันก็จะ dribble อะไรเงี้ย ส่วน Silent Im อันนี้เท่หน่อย ผมไม่รู้ว่าโกผมอยู่ตรงฝั่งไหน ยิงยิงไปแล้วกัน จึ๊บ เห็นไหมเห็นไหม ยิงตรงไหนก็ลง อันนี้เท่ อันนี้เท่ เนียนด้วยนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจะดูไม่ออกนะครับว่านี้คือโปร คุณลองแบบทำตัวแบบมีเลสไนอ่ะ เฮ้ยจุ๊บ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 นี่กำลังเล็งอยู่นี่นี่นี่วุ๊บ ลงด้วย เห็นไหมเราใช้ magnitude นะครับ อันนี้เราใช้ magnitude เป็นแม่เหล็กดึงลงห่วงอะโคตรเท่อะ เนี่ยเห็นไหมสุดเท่สุดปัง แล้วนอกจากนี้มีนี่instant goal อันนี้ฮา อันนี้ฮาเอาไว้กดทำลายโลกนะฮะ บอลมันจะเข้าโกลโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่แบบคุณไม่ต้องเดินไปใกล้อะสมมติชีวิตคุณกำลังโมโหนะ โมโหมากเลย กดแม่ง บอลมันก็ลงไปแล้วนะ โอ้วอน dev แก้ bug ด้วยนะครับ รับไม่ได้ เอาว่าใช้งานได้แล้วกัน <laughs> โอเค แล้วฟังก์ชันสุดท้ายในวันนี้นะครับ อันนี้เป็น hitbox นะเดี๋ยวเปิด hitbox เพิ่ม เราจะ test ให้ดูนะครับว่ามันดูดได้จริงเปล่า ดูดได้จริงนะ แต่ปกติ hitbox กีนี้มันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างอะไรมากนะ เราจะเปิดสักประมาณ 20อ่ะ ดูด มันดูดดีขึ้นจริงๆนะ ผมทำให้ดูนะ มันดูดดีขึ้นจริงๆ แต่โดยส่วนตัวผมไม่คิดว่าฟังก์ชันนี้จำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ก็อ่ะ มันทำให้คุณได้เปรียบสถานการณ์นี้ขึ้นอีกนิดนึงก็ตามสบายครับ ถ้าเป็นผมเล่นผมจะเปิดไว้ประมาณสักความเร็ว 35 นะ 35 36 37 แล้วก็เปิดบอล ESP กับ Auto Dribble แล้วก็ Silent Im ไว้นะครับ แล้วก็วิ่งไปท้ายสนามทำตัวเท่ๆ แล้วในอนาคตมันจะมีพวกฟังก์ชันแบบ auto block นะ ไปยืนใกล้ๆแล้วตบเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องลุ้นมากสำหรับคนโปรเนี่ยนะ อันนี้ก็ชิลเลย